นี่คือคำทำนายเรื่องยุคของชาวศิวิไลซ์ที่จะมาถึงประเทศไทย ในรัชสมัยนี้ พี่น้องฟังไว้ครับ จากสิงหาคมนี้เป็นต้นไป จะเริ่มต้นยุคศิวิไลซ์ใคร่ขอย้ำ พระทศธรรมช่วยไทยให้น้อมนำ จะครองราชย์โดยธรรมสวัสดี สิ้นสุดยุคปรองดองของพระคุณ ยุคพระเดชจะเกื้อหนุนทุกถิ่นที่ กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ฤทธวี ทั่วโลกจะสดุดีพระจอมไตร ทหารไทยเข้มแข็งด้วยแรงฤทธิ์ คำสั่งจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งหาไหน กฎระเบียบตัดผมสั้นกันทั่วไป นายพลใหญ่จนถึงทหารเกณฑ์ ใครทำผิดอย่าคิดว่าจะหนีรอด ฟ้าจะผ่าไปตลอดให้พึงเห็น มหาชนจะอวยชัยได้ร่มเย็น พระทรงชัยจะเห็นด้วยฤทธา การเมืองที่ปิ้นปล้อนจะดับสูญ ที่จาบจ้วงทวงบุญคุณจะหายหน้า ที่ปากร้ายให้ปลดรูปพระราชา จะถึงคราวิบัติซ้ำกรรมตามทัน สีเสื้อจะสลายหายแบ่งข้าง ปวงประชาต่างยึดพระองค์ดำรงมั่น แม้สีส้มที่เกิดใหม่ตายกลางคัน ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอีกหลายปี ประเทศกลายเป็นแดนศิวิไลซ์ ทั่วโลกจะหลั่งไหลเยือนถึงที่ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำครองปฐพี ในยามที่โลกเข้าสู่ยุคสงคราม จบคำทำนายของหลวงปู่ จงตรองดูด้วยปัญญาที่มาถาม หมดยุคพ่อองค์รอเก้า เฝ้าห้ามปราม ยุคพระรามรอ10ไซไม่รีรอ ผิดเป็นผิดอย่าคิดว่าจะปราณี จงกลับตัวเป็นคนดีกันเถิดหนอ อย่ารอวันที่ฟ้าผ่าน้ำตาคลอ หลวงปู่ขอบิณฑบาตอาจสายไป นี่คำทำนายนะครับพี่น้องครับ โอ้โหฟังแล้วตกใจทำไมมันตรงชิบหายวะ <laughs> น่ากลัวมากนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ก็เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันก็เป็นคำทำนายนะ พี่น้องคนไทยเฮาก็บ่ต้องใส่ใจหยังหลายเด้อนะ ไอ้น้องๆพวกด้อมส้มด้อมอะไรทั้งหลายแหล่ก็พวกมึงไม่ต้องขวัญผวาหรอกนี่มันก็คำทำนายทั่วไปยังไงพวกเองก็ไม่เชื่อคนแก่อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดมาก <laughs>